เป็นเวลาสักพักเลยที่เราได้เข้าไปผจญภัยใน Book of Sage ตามการบันทึกของศาสตราจารย์วามุน ไม่นานก็ได้รับจดหมายจากบาทหลวงแบมว่าพร้อมแล้วที่จะเล่าเรื่องราวของทั้งสองแม่ลูกที่เห็นในเศษเสี้ยวความทรงจำของลูซี่ เราจึงรีบไปที่โบสถ์แคทเธเดลทันที บาทหลวงแบมเล่าว่าผู้หญิงที่อยู่ในรูปคืออดีต Royal Exorcist นามว่าบรอนนี่ เอ็มพูเรีย และข้างๆก็คือลูกชาย ส่วนคนที่อยู่ด้านหลังเห็นได้ชัดเลยว่าคือพวกหน้ากากขาว และการที่สองแม่ลูกและพวกหน้ากากขาวอยู่ในความทรงจำเดียวกันของลูซี่ จะต้องมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันอย่างแน่นอน จริงๆแล้วบาทหลวงเนี่ยไม่ค่อยอยากจะเข้าไปยุ่งกับสองแม่ลูกนี้สักเท่าไหร่ แต่เพื่อที่จะได้รู้ความจริงรวมถึงสาเหตุการตายของลูซี่ก็คงจะเลี่ยงเรื่องนี้ไม่ได้ บาทหลวงสามารถเล่าความจริงให้กับเราฟังได้เพียงแค่บางส่วนเท่านั้น เริ่มจากทั้งสองแม่ลูกถูกขับไล่ไปเพราะเรื่องนั้น เรื่องที่ไม่สามารถที่จะลงรายละเอียดลึกกว่านี้ได้ ส่วนบาทหลวงเองเดิมทีก็เคยเป็นถึงบิชอป แต่ก็ถูกลดขั้นลงมาเป็นบาทหลวงก็เพราะเรื่องนั้นด้วยเช่นเดียวกัน อีกทั้งคนที่เป็นคนขับไล่ทั้งสองแม่ลูกไปก็คือเซเรน ถึงแม้ว่าเขาจะลำบากใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ต้องทำตามหน้าที่ เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่มีคนเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยเป็นจำนวนมาก แม้แต่ทางราชวงศ์เองก็เริ่มไม่เชื่อใจทางโบสถ์ นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทางราชวงศ์ได้ส่งบิสคัสมาคอยจับตาดู ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะต้องเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างจริงจัง บาทหลวงแบมจึงได้ยื่นเอกสารชุดหนึ่งให้กับเราดู ในเอกสารชุดนั้นมีรายงานที่ถูกบันทึกโดยเซเลนถึงเหตุการณ์หนึ่งว่าบอนนี่ เอ็มพูเรียนั้นได้ทำพิธีขับไล่ล้มเหลว จึงทำให้เกิดผลกระทบที่รุนแรงตามมา โดยจะถูกถอดยศ Royal Exorcist ออก และก็ยังถูกขับไล่ออกไปจากเมืองหลวงอีกด้วย เราจึงได้ไปสอบถามกับเซเลนว่าพอจะรู้ที่อยู่ของสองแม่ลูกไหม ในตอนแรกนั้นเขาก็ไม่ยอมบอก แต่พอบอกถึงเหตุผลว่าทำไมถึงจะต้องไปตามหาสองแม่ลูกนั้น สุดท้ายเซเลนก็ยอมบอกจนได้ แต่ก็ให้เรารับปากด้วยว่าจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใคร โดยเฉพาะกับโซริน เราสังเกตปฏิกิริยาของเซเลนดูเหมือนว่าเขาอาจจะแอบมีใจให้กับบอนนี่ แต่เขาก็ปฏิเสธ พร้อมทั้งบอกว่าแค่อยากจะให้นางมีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับตัวของเขาบ้างเท่านั้น เพราะเขาเป็นคนที่เนรเทศบอนนี่ ความจริงแล้วเซเลนเนี่ยไม่กล้าที่จะเผชิญกับความทรงจำนั้นเลย เลยให้น้องสาวที่เป็นนักเวทเนี่ยช่วยดึงความทรงจำส่วนนั้นออกไป และผนึกเอาไว้ในคริสตัล ซึ่งหากเราต้องการที่จะเข้าไปดูความทรงจำนั้น เพื่อหาเบาะแสของบอนนี่เพิ่มเติม เขาก็จะทำการมอบคริสตัลนั้นให้กับเรา
คานูหยุดวุ่นวายได้แล้ว หยุดเดี๋ยวนี้
ไอเด็กบ้า เจ้าทำให้พวกข้าเดือดร้อนขนาดนี้ ข้าจะสั่ง
ช่างเถอะ พอแค่นี้แหละ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ อัศวินทุกท่าน
พวกลุงใจร้าย
แต่ว่า หน่วยอัศวินได้รับคำสั่งมา
ข้ารู้ พวกข้าจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
ความทรงจำที่อยู่ในคริสตัลนั้นเป็นเหตุการณ์ในตอนที่เหล่าทหารบุกไปที่บ้านของบอนนี่และได้พบกับคานู ลูกชายของบอนนี่ พยายามที่จะใช้ไอเทมปริศนาเรียกมอนสเตอร์พร้อมทั้งใช้เวทมนต์โจมตีเหล่าทหารที่เข้ามาบุกบ้านของเขา แต่เรื่องทั้งหมดก็คลี่คลายด้วยฝีมือของเซเลน เป็นจังหวะเดียวกับที่บอนนี่เองก็เข้ามาหยุดลูกชายของตนเอาไว้ได้ จึงได้กล่าวขอโทษพวกอัศวินและยอมที่จะออกจากเมืองหลวงไปแต่โดยดี เซเลนเล่าต่อว่าเขาเป็นทั้งอัศวินที่เป็นตัวแทนแห่งเกียรติยศ และเป็นทั้งผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของราชสำนัก จึงยากที่จะปฏิเสธคำสั่ง เขาได้รู้สึกผิดกับบอนนี่เป็นอย่างมาก ซึ่งหากเราได้ไปพบกับบอนนี่ ก็อยากจะให้นำรูปที่บอนนี่เคยทิ้งเอาไว้ที่บ้านเก่าไปให้กับนางด้วย เราได้เดินทางมายังเมืองพอนเทลล่าตามคำแนะนำของเซเลน เมืองแห่งเวทมนต์ที่ถูกปกครองโดยหนึ่งในตระกูลแห่งราชสำนัก เมื่อมาถึงเราก็ได้เริ่มตามหาสองแม่ลูกนั้นทันที โดยการไปถามเหล่าทหารยามและคนที่อยู่ในเมือง จนได้ไปคุยกับเด็กที่เหมือนจะเคยเห็นคานูลูกชายของบรอนนี่ พร้อมทั้งเล่าว่าเด็กคนนั้นชอบร้องเพลงแปลกๆที่ไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนอีกด้วย ก่อนที่จะแยกกันเด็กคนนั้นก็ยังบอกอีกว่าทั้งสองแม่ลูกน่าจะพักอยู่ที่ทิศตะวันออกของเมืองกิฟเฟน แต่ที่นั่นมีมอนสเตอร์เยอะมากๆ เป็นที่ที่ค่อนข้างอันตรายเลยทีเดียว เมื่อมาถึงที่ทิศตะวันออกของเมืองกิฟเฟน เราบังเอิญได้มาเจอกับคาฟาที่กำลังวุ่นวายอยู่กับการหลบเอมโบไนท์มอนสเตอร์หอยทากที่คลานไปมาเต็มละแวกนี้ไปหมด เราจึงอาสาที่จะช่วยจัดการให้ และเพื่อเป็นการขอบคุณคาฟาจึงได้บอกที่อยู่ของสองแม่ลูกให้กับเรา และเมื่อเราเดินทางไปยังจุดที่คาฟาบอก จนใกล้จะถึงกับกระท่อมแห่งหนึ่ง ก็ได้ยินเสียงฮัมเพลงแปลกๆ น่าจะเป็นเพลงเดียวกันกับที่เด็กในเมืองบอก แสดงว่าต้นเสียงนั้นจะต้องเป็นคานู ลูกของบอนนี่ เป็นคนร้องแน่ๆ เราได้มาพบกับสองแม่ลูกและได้ทักทายบอนนี่ แต่บอนนี่กลับขอโทษขอโพยเราใหญ่ เพราะคิดว่าคานูน่าจะไปก่อเรื่องอะไรมาอีกแล้วแน่ๆ เราจึงได้ยื่นรูปที่เซเลนฝากมาให้กับบอนนี่ เธอค่อนข้างที่จะตกใจและถามเราว่าไปได้รูปนี้มาได้ยังไง เราจึงตอบกลับไปว่าเซเลนได้ฝากมาให้ บอนนี่ขอบคุณที่ได้นำรูปนี้มาให้กับนาง แต่ขอร้องว่าต่อจากนี้ไปอย่าได้ตามหาพวกนางอีก เพราะว่าพวกนางเนี่ยอยากจะใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาที่แสนสงบสุขอยู่ที่นี่ต่อไป เราได้บอกกับบอนนี่ไปว่าหลังจากที่ได้คำตอบที่ต้องการแล้วก็จะรีบจากไป เราเลยถามว่าเคยเจอลูซี่มาก่อนไหม บอนนี่บอกว่าเคยเจอ นางมาถามเรื่องนึงที่บอนนี่เองก็คิดอยู่นานว่าจะตอบดีไหม แต่ด้วยความตื้อของลูซี่ก็เลยให้ Memory Crystal กับนางไป และขอร้องว่าอย่าได้มาพบกันอีก เพราะอาจจะนำอันตรายมาให้กับพวกเราสองแม่ลูกก็เป็นได้ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นผลกระทบมาจากเรื่องนั้น เรื่องที่แม้แต่บาทหลวงเองก็ยังไม่เล่าความจริงให้กับเราฟัง ซึ่งหลังจากที่ตอบคำถามของเราทั้งหมดแล้ว นางก็ให้เรารีบไป แต่แล้วจู่ๆคานูก็ได้พูดบางอย่างขึ้นมาเกี่ยวกับนักเวทชุดขาวและหน้ากาก ทำให้บอนนี่โมโหขึ้นมา คานูก็เลยตัดพ้อว่าแม่เอาแต่ไปเก็บสมุนไพรแล้วก็ไปขายสมุนไพรจนไม่มีเวลาให้กับเขาเลย บอนนี่เลยสัญญาว่าวันนี้จะอยู่เล่นกับคานู และได้ขอร้องให้เราไปเก็บสมุนไพรมาแทน หลังจากออกไปเก็บสมุนไพรแทนบอนนี่อยู่นาน เมื่อกลับมาก็พบว่ากลุ่มหน้ากากขาวกำลังเข้าโจมตีบอนนี่และคานู ด้วยความตกใจคานูจึงได้รีบวิ่งเข้าไปในป่า บอนนี่ที่ต้องต่อสู้กับพวกกลุ่มหน้ากากขาวก็ไม่สามารถที่จะวิ่งตามคานูไปได้
ในที่สุดก็เจอตัวพวกเจ้าสักที
ท่านแม่ พวกเขาเป็นใครเหรอ
ไม่ต้องกลัวนะคานูข้าจะปกป้องเจ้าเอง
พวกเรา ลุย ล้อมพวก
รีบหนีแล้ว
คานู ช่างเถอะจะมัวเสียเวลาไม่ได้แล้ว
บอนนี่ได้ใช้พลังของนางขับไล่พวกกลุ่มหน้ากากขาวไปจนหมด เราได้เข้าไปหาบอนนี่ด้วยความเป็นห่วง แต่ก็ถูกต่อว่า แถมยังบอกอีกด้วยว่าให้เลิกมาหาพวกนางได้แล้ว มันจะทำให้พวกนางเนี่ยตกอยู่ในอันตราย เรารู้สึกผิดเป็นอย่างมาก และเพื่อเป็นการขอโทษจึงได้อาสาไปตามคานูที่ตกใจวิ่งหลงเข้าไปในป่ากลับมา เราได้หาตัวคานูที่อยู่ในป่าจนเจอ แต่ในระหว่างทางกลับก็ยังเจอพวกกลุ่มหน้ากากขาว จึงได้เกิดการต่อสู้ขึ้น แต่เราก็สามารถเอาชนะและพาคานูกลับมาหาบอนนี่ได้ หลังจากสถานการณ์ต่างๆคลี่คลาย และบอนนี่ก็ใจเย็นลงแล้ว จึงได้ยอมเล่าหลายๆเรื่องให้กับเราฟัง เราได้ยื่น soul shard ของลูซี่ให้บอนนี่กับคานูดู เมื่อคานูเห็นจึงพูดขึ้นมาเลยว่าคนที่อยู่ในรูปก็คือแม่มดชุดขาว เขาสามารถที่จะร้องเพลง Foundation Legends ได้เหมือนกันกับคานูด้วย บอนนี่เล่าต่อว่าความทรงจำนี้น่าจะเป็นในตอนที่พวกเขายังอยู่ที่พอนเทลล่า ในขณะที่กำลังปิกนิกอยู่ชานเมือง ก็ได้ยินคานูร้องเพลง Foundation Legends แต่แล้วจู่ๆเสียงร้องของคานูก็หายไป กลับกลายเป็นเสียงร้องของคนอื่น และเนื้อร้องของบทเพลงเนี่ยก็ยังเปลี่ยนไปด้วย พอบอนนี่หันไปก็เห็นคานูอยู่กับผู้หญิงชุดขาวที่กำลังสอนคานูร้องเพลง Foundation Legends ด้วยเนื้อร้องใหม่ โดยมีคนใส่หน้ากากขาวอีก2คนยืนประกบอยู่ด้านหลัง และนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ก็ได้เห็นพวกหน้ากากขาวเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆในเมืองพอนเทลล่า จนกระทั่งเรื่องนั้นได้เกิดขึ้น บรอนนี่ได้ทำการมอบ Red Gemstone และกระดาษโน้ตใบเล็กๆให้กับเราก่อนที่จะต้องแยกตัวออกไป เพราะจะต้องพาคานูไปหลบซ่อนในที่ที่ปลอดภัยกว่านี้ พร้อมทั้งบอกว่าให้เราไปค้นหาคำตอบที่เหลือเอาเอง โดยหลังจากที่แยกกันแล้ว เราก็ได้ลองหยิบโน้ตนั้นขึ้นมาดู ก็ได้พบกับคำว่า Rune Midgard Epic ที่ดูๆแล้วน่าจะเป็นชื่อหนังสือเล่มหนึ่ง จึงได้เดินทางไปที่ Griffin Tower Library เพื่อค้นหาหนังสือนั้นดูเราได้มาพบกับโดโนโรที่น่าจะเป็นคนดูแลห้องสมุดแห่งนี้ แต่เหมือนว่าจะต้องรอไปก่อน เพราะว่าห้องสมุดกำลังอยู่ในระหว่างซ่อมบำรุง ด้วยความที่หนังสือใน Griffin Library นั้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จึงได้ทำการคิดค้นวงเวทแห่งการค้นหาที่จะมีแสงนำทางผู้อ่านไปยังหนังสือที่ต้องการได้ เอาไว้ซ่อมบำรุงเสร็จเมื่อไหร่ โดโนโรจะรีบแจ้งให้เราทราบทันที และนี่นะครับก็เป็น Ragnarok Origin The Story ตอนที่ 5 ครับ เป็นตอนที่เราเนี่ยได้ไปพบกับอดีต Royal Exorcist นั่นก็คือบอนนี่นั่นเอง โดยเธอนั้นก็ได้ให้ของบางสิ่งกับเรามานะครับ ซึ่งของนี้เนี่ยจะพาเราเข้าไปสู่ความจริงอีกก้าวหนึ่งได้หรือไม่นะครับ ก็มารอติดตามรับชมกันได้ในตอนหน้า ซึ่งในตอนหน้าเนี่ยแอบกระซิบนะครับว่าเราเนี่ยจะได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับโลก Ragnarok Origin แห่งนี้เนี่ยมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้นก็มารอติดตามรับชมกันได้ที่ช่อง MARK BREAKER Gamer แห่งนี้ และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ